จ้าพี่ๆน้องๆ สวัสดียามโพล้เพล้ค่ะ โอ้โห น้องชายหลานชายยังไม่หยุดเลยพี่น้องเอ๋ย อากาศร้อน ตัดหญ้าซะยกใหญ่เลยเห็นไหม มืดเลย โอเค เรามาดูผักขี้เหล็กกันค่ะ ไปดูผักขี้เหล็กกันนะคะ บุกบ่าฝ่าฟันมาค่ะ เห็นไหม บรรยากาศพลบค่ำเลยนะ อันนี้พลบค่ำเลยเด้อ เห็นไหม โพล้เพล้เนี่ย โพล้เพล้ สองเครื่องเลยช่วยกันตัดเหรอ ช่วยกันตัด มาดูละ มาถึงแล้ว ผักขี้เหล็กค่ะ ไอ้นี่ นี่ อยู่ตรงนี้ <laughs> สองคนเลย มาดูผักขี้เหล็กกันค่ะ ยามโพล้เพล้เนาะ จะเก็บอยู่แล้วแหละ แต่ติดสายนะคะ ติดสายกับพี่สาวนะ เพื่อนๆ เรานะ นี่ค่ะผักขี้เหล็ก มันหลับนะ แต่พรุ่งเนี้ยจะสวยมาก นี่ไง มันก็ยังไม่โอเคเนาะ ว่ายอดสั้นๆ มันก็ยัง แต่ถ้ากินอย่างนี้เอาแกงอะพอดีนะพวกนั้นค่ะ ถ้าเอาแกงเนาะ นี่ถ้าเอาแกงเนี่ยก็ยอดพอนี้แหละ แกงใส่เนื้อนะ เนื้อหรืออะไรเนี่ย เห็นไหมยอดอะ ยอดเขาจะสั้นๆ เนาะ ประมาณนี้ ยังสั้นยังไม่ได้ที่นะ ยังไม่ได้ที่ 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 อันนี้เรามีแต่ใบมัน นั่นแหละยอดนั่นเห็นไหม เออ ยังไม่ได้ที่ ต้นสูงเลย ต้นสูงอีกนิดหนึ่งมันยังไม่อวบเนาะ ประมาณนี้นะ เยอะมากนี่นะ แต่ต้นขี้เหล็กเดี๋ยวมันออกดอกเดี๋ยวจะส่งให้เด้อพี่โจ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดู จะให้ดูอันไอ้ที่พอจะได้แล้วเนาะ อ่ะ ขึ้นท่อ ขึ้นท่อซีเมนต์ให้ดู นี่ นี่มันยอดอยู่แค่นี้ อันเนี้ยยอดของเขาอะนะ มันสูงปีเนี้ยสูงเพราะว่าจ้างเขาตัดไง ที่จริงแต่ก่อนเราค่อยๆ เอาลง เราทำได้ แต่มีอยู่ปีหนึ่ง ให้เขาฟันไง ฟันข้างบนข้างล่างลงไง ทีนี้มันก็สูงไปเลยล่ะ หลังจากที่เราเอื้อมได้กับเอื้อมไม่ได้ละ มันต้องหาไม้อะไร หาไม้แขวนอะไรมา นะ เดี๋ยวให้ดู เกี่ยวลงมาก่อน จะให้ดูยอดเขา <laughs> ยอดของเขา ยอดของเขาจะให้ดูจะๆ เห็นไหม นี่เห็นไหม เพิ่งยอดน้อยๆ เนี่ย สั้นๆ เนาะ เพิ่งได้มีใบเดียวอ่ะ เนี่ยใบเดียวค่ะ เขาสมมติเขาสองสามใบเขาจะโอเค เห็นไหม นั่นตะโกนคุยกัน นี่เห็นไหม อันนี้ขี้เหล็ก แต่ยามเช้าเนาะ ตอนเช้าๆ เดี๋ยวมาต่ออีกรอบหนึ่งพี่น้อง เห็นไหม สั้นๆ อ่ะ โอ๊ย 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 นี่แหละ สั้นๆ อันเนี้ยสั้นๆ สั้นมันก็ได้นิดเดียวเอง เดี๋ยวจะเด็ดให้ดู อันเนี้ยนะ อันเนี้ยถ้าสมมติว่า เราไปลวกอะเนาะ เอาไปลวก เราไปแกงใส่เนื้อใส่อะไรอะเนี่ย แกงกะทิเนี่ย ได้แค่นี้แหละ มันยังสั้นอยู่ มันยังไม่ได้ที่ ยังไม่ได้ที่ บรรยากาศยามค่ำเนอะพี่น้องค่ะ วันนี้วันที่ 27 เนาะ วันที่ 27 ตอนมืดๆ นะคะ นี่เลยค่ะ เก็บโพล้เพล้เนาะ บรรยากาศโพล้เพล้ เชียงใหม่ อันนี้เชียงใหม่ เห็นไหม จะให้เห็นดอยสุเทพที่เชียงใหม่อยู่ตรงไหนนะ ดอยสุเทพอยู่ตรงไหน สนามบินจะอยู่ตรงนั้นน่ะนะ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้คือดอยสุเทพนะ ซูมให้เห็นที่โนนๆ มาตรงกลางคือดอยสุเทพนะคะทุกท่าน ดอยสุเทพนะ วัดพระธาตุวรวิหารดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่นะ ว้าว พระอาทิตย์เขาเรียกอะไร เนี่ยเขาว่าตากผ้าอ้อมหรือเปล่า ใช่ไหม ที่เขาพูดกันน่ะ โอ้ย ดาวอะไรน้อมาสุกเป่งตรงนั้นน่ะ เห็นไหม เห็นดาวไหม เห็นดาวลูกนั้นไหม นี่อยู่ตรงนี้ ว้าว จะปิดแล้ว เมฆจะปิดแล้ว สดใสเลย มองด้วยตาเปล่าสดใสมากเลย สดใสมากเลย นี่ ตรงนี้ เขาตัดมืดๆ เนี่ย มันบรรยากาศคือยังไงอะ มันเย็น แต่ก็อบอ้าวอยู่เด้อ วันนี้วันแรก เห็นไหมเครื่องบินอะ เราไปดูเครื่องบินกันไหม เครื่องบินเห็นไหม เห็นไหม ยอด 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 นู่นน่ะเห็นไหมคะ ไปแล้วนะ ยอด ดูยอดต้นกล้วย ดูยอดกล้วยนะ โผล่ละ หลังจากยอดกล้วย อ้าว มันมีแสง เห็นไหม เห็นไหม นั่นน่ะ เห็นไหม เออ อันนั้นแหละ อันนั้นแหละ เครื่องบินเนาะ นั่นน่ะ จะบังละ กล้องเห็นอยู่ แต่แอดมองด้วยตาไม่เห็นละ อันนั้นคือแสงไฟตรงแดงๆ นั่นนะ อันนั้นแสงไฟของเครื่องบินนะ นั่นเลย เดี๋ยวเขาจะไปจอดตรงไหนดูนะ อันเนี้ยชัดเจนเลย ชัดเจนมากเลย เปล่งสดใสเลยนะ เห็นไหม สดใสมาก นู่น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  ดวงมือสั่นนะทุกท่าน นั่นเลย เห็นไหม เขาจะเลาะไปตรงดอยสุเทพแล้ว เห็นไหม ตอนนั้นเริ่มเข้าเขตดอยสุเทพแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะโผล่ตรงต้นไม้ใหญ่ๆ นะคะ เดี๋ยวแอดจะทำกล้องนิ่งๆ อ่ะ เดี๋ยวรอก่อน รอนะ รอโผล่ตรงพุ่มไม้น่ะนะ พุ่มไม้ซ้ายมือสองสามพุ่มนั้นนะ เขาจะไปตรงเขาดอยสุเทพเขาจะลดลงนะเขาจะลดต่ำลงต่ำลงอะนะแต่เขาก็จะวนไปยาวเลยเอ้าหายไปละต่ำลงแล้วว่ะ หายไปแล้วว่ะ คนไปไหนต่ำลงต่ำจริงๆเลยมองไม่เห็นแล้วทีนี้ ลงแล้วลงตรงนั้นละลงแล้วเรียบร้อยมองได้ตาเปล่าลงแล้ว ไม่วนเลยลงเรียบร้อย <laughs> สนามบินจะอยู่ตรงนั้นนะสนามบินจะอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าสตาร์ทเครื่องแค่5 นาทีก็บินมาถึง3 นาทีก็ถึงบ้านแอดแล้ว โอเคนะคะให้ดูว่าบรรยากาศเนาะ สนามบินเชียงใหม่ค่ะ บรรยากาศโพเพโพเพเนาะเสียงกบเสียงเขียดนะ สิ่งทุกอย่างอันนี้คือบรรยากาศเก็บมาเด้อ ทิศตะวันออกเหมือนจะมีฝนนะเพื่อนๆค่ะเหมือนจะมีฝนน้อยๆบรรยากาศมันจะครึ้มๆประมาณเนี้ยเนาะ มันมีเมฆอะนะ มันมีเมฆเห็นไหม ไปดูน้องๆตัดหญ้าหมดหรือยัง เมื่อกี้เห็นตะโกนกันโหวกหวิกโวยวาย อันนี้ก็ต้นขี้เหล็กนะต้นนี้แหละที่เราจะเอาดอกมันได้นะมันต่ำเนี่ยพี่ตรงต่ำ แต่คิดว่าจะฟันลงอะนะจะจ้างคนเอาลง <coughs> หรือไม่ก็ให้เขามาเอาต้นเขาว่านะไม่ต้องจ้างอะนะ แต่เราจะเอาต้นขนุนตรงนั้นไว้ต้นขนุนออกลูกแล้วแหละ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นฝนนะแต่เห็นมดขึ้น เห็นมดขึ้นบ้านประตูบ้านอะนะประตูหน้าบ้านอะพี่น้องเอ้ย นี่มาอีกทิศใต้เด้อ ทิศใต้ เอาหายไปละกลับไปละทำไมกลับเร็วจังเห็นตะโกนกัน มองไม่เห็นแล้วทีนี้มองไม่เห็นตัวคนละ เครื่องตัดก็เงียบไปละ เอ้าแป๊บเดียวเองเงียบไปแล้วพี่น้อง เงียบจริงๆเงียบกริบเลย เหลือแต่บรรยากาศโพเพโพเพ เห็นไหม ไอ้สายไฟกิ่งตรงนั้นอะแจ้งละแต่ก่อนมืดตื้อตื้อ แอดมาอยู่10 กว่าปีมองไปทางนี้ไม่อยากมองเลยมืดตื้อตื้อเห็นไหมฮะบ้านหลังนั้นเปิดไฟละ เนี่ยต่อมาบ้านไทยใหญ่ก็ยังมืดเดี๋ยวตรงเสาไฟฟ้านั้นยังมืดอยู่เลย เขาน่าจะยังไม่แจ้งอะนะบ้านเขายังไม่ถึง50% ยังไม่มีห้องน้ำไม่มีหน้าต่าง ไม่มีประตูเขาก็เลยยังไม่ให้บ้านเลขที่ ในเมื่อไม่มีบ้านเลขที่ก็ยังไม่ได้ใช้ไฟ ของหลวงเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะตัดไหม ตัดกิ่งให้พี่จงไปแกงไอ้ไปปลูกไหมพี่จงเอาไหมผักนี้อ่ะเดี๋ยวแม่นมจะตัดไปให้เนี่ย พอเข้าดอกเขานั่นแล้วเราตัดได้นะเอายอดเขาลงอ่ะนะ ยอดเขาลงเอาไปประมาณสักศอกอ่ะได้อยู่พี่จงสักศอกอ่ะนะเดี๋ยวแม่นมหรือว่าเอาไปเป็นเอาไปได้เอาไปได้เดี๋ยวแม่นมเอาไปแช่ไปเนาะแช่น้ำไปเด้อ แช่น้ำเอาแนวตั้งแนวตั้งอ่ะเด้อเดี๋ยวพอเขางอกแล้วค่อยเอาลงอ่ะนะ แต่ถ้าฝนตกก็เอาลงเลยถ้าฝนตกเอาปักเลยนะปักชำไว้เลย แล้วเขาก็จะงอกงอกงอกขึ้นมาโอเคเดี๋ยวจะส่งให้พี่จง ไม่นานเดี๋ยวเขาก็ผลิใบ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกหน่อแตกแขนงอ่ะนะ จะประมาณนี้ ทั้งหมาทั้งแมวแหละช่วงนี้นะโพเพโพเพเนี่ยนะเจ้าของอะเนาะ นั่นพี่น้องเอ้ยมืดแล้วนะคะ มืดแล้วค่ะ มืดแล้วไปดูหน้าบ้านปะจะออกยอดก่อนเขาตลอดต้นเนี้ยนะ แต่ต้นนี้ที่อยู่หลังบ้านที่ติดที่เรามาทำครัวนอนนาตรงเนี้ยอันเนี้ย ใบร่วงช้ากับเขา ใบร่วงช้ามากแต่เขาก็เริ่มผลิแล้วนะนู่นน่ะ แต่เราไปเอาไม่ได้ข้างนอกอ่ะมันเป็นไร่นาที่เขา ดำนากันแต่ถ้าเราจะเอาตรงเนี้ย คือถ้าเรากินอ่ะไม่เยอะหรอกนะ ประมาณอ่ะไม่เกิน2 กิโลแต่ปีนะแต่บางทีเราก็เอาลงขายไง ถ้าเอาลงขายเราก็ได้ขายนะ แต่ดูก่อนดูจังหวะเวลาก่อน นี่ไงพี่จงต้นผักนี้ไงเนี่ยที่มันใบร่วงอ่ะนะเนี่ย เดี๋ยวเขาผลิใบแล้วนะผลิใบเดี๋ยวแม่นมจะตัดแล้วแม่นมจะส่งให้เด้อเอาไปปักเลยเด้อ ต้นกิ่งนั่นนะเอาไปข้างยอดนู่นน่ะนะ ลำใหญ่ๆตรงเนี้ยนะไปตัดตรงยอดนู่นน่ะเดี๋ยวแม่นมจะส่งให้ เอาไปปักเลย อันนี้ไงยอดตุมๆออกแล้วเห็นไหม อันนี้ยอดตุมแล้วเนี่ยเห็นไหมตุมละไม่เกิน10 วันอ่ะเดี๋ยวก็ได้กินละต้นนี้นะ นู่นที่เมื่อกี้หลังบ้านนะ อันเนี้ยต้นเนี้ยแหละ นี่นะนี่อีกต้นใหญ่นี่อีก แล้วมีต้นหน้าบ้านอีกต้นหนึ่งอันเนี้ยใช่หมดเลยเนี่ยกิ่งเนี้ยใช่ อันเนี้ยใช่ ใช่นะอันเนี้ย แต่ต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้ต้นคูณผ่านต้นคูณอ่าฮะอันเนี้ยใช่กิ่งง่าสาขาเขาจะแตกกุ้มใหญ่อย่างเงี้ยพี่จงปลูกเอาเนื้อที่พี่จงเด้อแต่แม่นมไม่มีแม่นมก็ปลูกเลาะรั้วนะอันเนี้ยแม่นมจะตัดเลย ตัดตรงไหนพี่จงตัดตรงนี้เลยเพราะมันยื่นอยู่ชายคาบ้าน ชายคาบ้านจะอยู่ตรงนี้ แม่นมจะตัดเลยเนี่ยเอาบันไดมาตัดอย่างนี้ปั้ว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 แล้วแม่นมจะสับสับสับกิ่งนี้สวยมากจะส่งกิ่งนี้ดีกว่า กิ่งนี้นะจะส่งให้พี่จงเนี่ยมันมีลูกเล็กๆนะเขาจะมีลูกของเขาเด้อเหมือนมะเดื่อเนี่ยลูกเขาจะเหมือนมะเดื่อเนอะอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟ เปิดแฟลชเอ้ยเงาะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยลำต้นของเขานะลำต้นของเขาเนี่ยจะเหมือนลูกมะเดื่อเห็นไหม แต่ยอดเขาเก่งได้เนอะมาเดี๋ยวแม่นมจะส่งให้แล้วเอาไปปลูกตรงนู้น เหนือสุดเอาไปปลูกใต้สุดนี่ต้นนี้แหละนะลำเนี่ยแม่นมต้องตัดตรงนี้ เนี่ยสักพักนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยลูกเขาเหมือนลูกมะเดื่อไหม ลูกมะเดื่อชัดๆเดี๋ยวมันจะสุกนะอร่อยแม่นมอ่ะต้นนู้นนะแม่นมเป็นเด็ดกินจนหมดอ่ะจนร่วงบางทีนกหนูแหละ ไปแย่งกินกับนกหนูอร่อยเนี่ย มันจะออกละนี่ มีต้นหน้าบ้านต้นหน้าบ้านน่าจะเดือนเมษานู่นน่ะนะจะให้ช่อตุ่มๆเห็นไหมเนี่ยช่อมันจะตูมแล้วเห็นไหมมันจะผลิใบมันจะเป็นอย่างนี้ เหมือนกับใบโพอะไรพี่โจ้งเนี่ย เขาเรียกโพขนุนนะแถวแถวโคราชเขาจะเรียกโพขนุน จะมีสองอย่างมีใบเล็กกับใบเนใบเขียวกับใบ ไม่ใช่เขียวนี่เนี่ยเห็นไหมเขาจะมียอดตุ่มๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมอันเล็กอันน้อยเขาจะผลิใบออกหมดเลยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยออกหมดเลย นี่ไงนี่ไงเห็นไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยเอาไปแก้มอะไรได้ ตำกุ้งอะไรก็ได้ลาบอะไรก็ได้พี่จงเนี่ยได้อันเนี้ยกินได้แล้วนะแต่มันไม่มีเพื่อนอ่ะไม่นมเด็ดไปเลยไปกินกับน้ำพริกได้เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยเขาจะมียางเห็นไหมเขาจะมียางของเขาเนี่ย ยางของเขาเนี่ยเข้าตาก็ดีนะแสบเนอะเนี่ยเห็นไหมเขามีน้ำนมอ่ะ เขาเรียกน้ำนมของเขาแหละเนี่ยน้ำนมนะเนี่ยคือน้ำนมเขาเนี่ยขาวๆนะเนี่ย น้ำนม ต้องเอาล้างน้ำทันทีนะเอาน้ำใส่กระแป๋งไปแล้วก็ล้างทันทีเอาจุ่มน้ำทันทีนะอย่างนั้นนางจะไม่สวยที่แวะต้นผักฮีผักเฮือดเนาะแต่ตอนนี้มา survey หน้าบ้านนู่นน่ะมุมสวัสดิการของแม่นม จะอยู่ตรงนั้นนะออกมาจากห้องนอนตั้งแต่เช้ามืด เช้าเนาะปล่อยพรีเมียร์บางทีก็มาปล่อยตรงนี้บางทีก็ปล่อยในบ้าน มาดูบรรยากาศหน้าบ้านเนี่ยต่อมาต่อกัน เห็นไหมมืดหมดละ มืดแล้วแต่เมื่อกี้โพเพจะอยู่หลังบ้านนะ พระอาทิตย์จะอยู่หลังบ้านพระอาทิตย์ตกที่ตะวันตกจะอยู่หลังบ้าน มาชมกัน ตอนนี้แม่นมยังไม่ได้เปิดไฟตรงนู้นนะ เปิดไฟให้แมวน้องแมวเล่นที่ไหนนู่น ข้างบ้านนะเปิดไฟ แต่ตรงนี้เห็นไหม ช่วงนี้จะงดไลฟ์สดไปก่อนนะทุกท่านคะ รออะไรหลายๆอย่างเนาะ ให้มันผ่านไปก่อนนะคะ รอพี่ยูตรวจสอบก่อนนะคะ ให้มันผ่านให้มันชัวร์นะคะ แล้วอีกบ้านหนึ่งก็ล้างๆเนาะบ้านหลังนั้นนะสรุปแล้วได้ล้างนะคะทุกท่าน ได้ล้างให้เกลี้ยงนะคะเพราะมันผิดมาตั้งหลายปี โอ้โหเราเก็บเหรียญได้ที่จริงอ่ะเขากรอกให้ละเขาให้เรากรอกแล้วแหละแทนที่เราจะได้เงินชุดนั้นอ่ะแต่เรากลับไม่ได้ไง เงินชุดนั้นอ่ะโอ้ทำพรีเมียร์ขึ้นไวมาก แต่กับ หลานไม่กรอกมันก็เพิกเฉยเขาก็ยึดไปเลย หลังจากยึดไปแล้วตอนนั้นปิดสีเทาละ คลิปคุณซ้ำซ้อน พูดอย่างเดียวคลิปซ้ำซ้อนลงโทษเรานะคลิปซ้ำซ้อนอย่างเดียว ยึดตัวเอสไปซ้ำซ้อนอย่างเดียวง่ายดีนะได้ใจความนะ ขอบคุณพี่ยูเด้อที่สอนให้พวกเราได้ปรับตัวเนาะ แล้วก็ได้เรียนรู้ตรงนี้ไปนะคะขอบคุณแล้วขอบคุณค่ะหลังจากที่เราไม่เคยเข้าไปเลยไม่เคยรู้จักข้างนอกข้างในเนาะลึกๆกันเจาะลึกข้อมูลนะ ตอนนี้ก็มี กูรูนะ มีกูรูมาสอนมาแนะนำให้เราเนาะ เราก็วัยชราแล้วแหละเราทำอะไรไม่ทันหรอก แต่ตอนนี้เราเริ่มจะค่อยๆเรียนรู้ไปทีละนิดละนิดนะ ถึงจะแก่ๆก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะอันไหนไม่เข้าใจหรือภาษาอังกฤษไม่เข้าใจเราก็จะพิมพ์อีกเราจะพูดอีกเครื่องหนึ่งเอาไปใส่อีกเครื่องก็ได้อันนี้เราจะเป็นทักษะ แล้วเราค่อยๆทำไปเนาะ เราจะได้ไม่รู้อักขระประมาณนั้นนะบางทีก็พูดไปก็เพี้ยนก็มีเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะประมาณนี้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยในพี่น้องค่ะ เนาะแม่นมก็จะงดไลฟ์ไปก่อนนะคะจะเคลียร์หลังบ้านเนาะแล้วก็จะแว้นอยู่นะ แว้นหาพี่ๆเพื่อนๆเราเหมือนเดิมเนาะ แอดยังไม่รู้ว่า หลังจากได้พินมาแล้วค่อยๆกรอกเนาะ กรอกก่อนแล้วค่อยมาไลฟ์สดนะทุกท่านค่ะแจ้งให้รับทราบพี่ๆเพื่อนๆรับทราบนะคะพี่ๆน้องของเราเนาะมุมสวัสดิการในที่รกๆตรงนี้นะ มีความสุขมากจะอยู่ตรงนี้หมดเลย จะอยู่ตรงนี้บางทีนะนั่งกินข้าวตรงนี้โต๊ะเนี่ยโต๊ะเล็กๆตรงนี้นะเปิดเผยนะ หมวกตรงนี้นะโต๊ะน้ำกระโปรงกาแฟจะอยู่ตรงนี้นู่น นู่นนะทำอะไรต้มผักขี้เหล็ก ใบสะเดาก็อยู่ตรงเนี้ยปืนก็อยู่ตรงเนี้ยนะนี่ให้เห็นเลยอันนู้นก็ขวด EM จุลินทรีย์นะที่ทำตรงนู้นนะเนาะ ตรงนี้ก็ไล่ยุงอะนะอันนี้ไล่ยุง มุมสวัสดิการร้อนมากตรงนี้ร้อนมาก แต่ไม่แน่ใจ อาจจะ เนาะจะอยู่ตรงนี้อีกแป๊บๆนะทุกท่านค่ะ นี่ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เปลก็ซื้อมานะซื้อมาเอามาทำนี่แหละ อันนี้ก็แสงแดดนะหลังจากเต็นท์ที่ใช้ไม่ได้แล้วเนาะ แอดก็เอามาบังตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์นู่นนะตั้งแต่ ยังไม่เกษียณนะฝ้ายตรงนี้ยังไม่เกษียณนะ ขอเข้ามาเนาะขอเขานะ ขอเขาเอามาทำนู่นทำนี่ ขอเขาได้ทีละอันสองอันนั่นแหละไม่ใช่เยอะ แต่อันนั้นเดี๋ยวนี้เขารู้แล้วแหละเขา ไม่นั่นแล้ว เขาไม่ได้พร่ำเพรื่อแล้วเขาจะปิดตรงนี้เปลี่ยนตัวหนังสือแค่นั้นแหละแล้วกิจกรรมเดิมๆอะนะ อันนี้คือหม้อข้าวหม้อแกงหม้อแรกบ้านหลังที่สองของแอด ที่ทำงานตรงนี้มาตลอดนะ มาตลอดตลอดตรงเนี้ยนะเนี่ยอาคารหลังแรกเนี่ยเท่ากับนี่เลย เนี่ยถึงตรงเนี้ยถึงตรงเสาเนี่ยตรงเสาไอ้เนี่ย เขาเรียกเสาธงมั้งเนี่ยตรงเสาที่มีขีดกั้นอันนี้หลังแรกนะหลังแรก อันนี้หลังที่สองต่อจากนี้มาอันนี้มาถึงตรงนี้หลังคามุมตรงนี้อันนี้ปี46นะ ปี55ถึงปี46นะอันนี้ตั้งแต่เริ่มบรรจุราชการนะ แต่เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้เริ่มราชการอันนี้มาต่อปี46 46นะแล้วก็ต่อมาอันนี้ปี55หลังใหญ่ๆ3ชั้นนี่ปี55จนอยู่จนเกษียณหลังจากนั้นก็ มีโอ้หลายขยายมากเพราะว่าของเราเป็นเทศบาลระดับ3สู่กันฟังนะคะ นี่ แสงริบหรี่ริบหรี่โพเพโพเพนู่นนะ โอเคร้อนมากพี่น้องมันจะปลดฝนนะเห็นไหมเขาฝนนะ เห็นไหมตัวเนี้ยขาวขาวปุ๊บเนี่ยเห็นไหม มีช่องว่างตรงเนี้ยตรงเนี้ยเมฆหมดเลย แต่มดมันขึ้นนะทุกท่านค่ะ โอเคนะคะอันนี้ก็ไม่ยาวเนาะขนาดเล่าสู่กันฟังนะไปเก็บไอ้หลังบ้านขนาดโพเพจนมืดเลยเนาะได้19 นาทีนะทุกท่านค่ะโอเคนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะโอเคค่ะสวัสดีและสวัสดีค่ะเราเจอกัน EP หน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีนะคะสวัสดี